ก่อนจะเริ่มก่อนจะดูคลิปนี้ทำนี่ครบ ทำให้ครบนะ ช่วยกันหน่อย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบายเริ่มเลย อย่างรวดเร็ว กลับหัวด้วย นี่ พี่บ่าวดำ พี่บ่าวดำ หน้าตาเห็นแล้วนึกถึงพี่บ่าวดำไม่รู้ใครคือคำนี้เขาว่าไม่รู้ ตัวนี้ชื่อว่า อันนี้ชื่อตัวมันใช่ไหม ไลโยต้า
เลี้ยวตาลูก
Ryota Miyagi
อย่างนี้
มิยากิโอ้ถ้าเป็นตัวจีนต้องนี้ นี่ ซึ่งด้านหลังก็เป็นตัวหน้ามันนะฮะแบบใกล้หน่อยแล้วก็เป็นสีแดง อันนี้คือระหว่างแกะนะแล้วก็จะมีเตือนพวกนี้ปกติเลยส่วนด้านหน้าก็เป็นตัวหน้ามันที่เหลือก็ไม่มีอะไรฮะ
ดูให้ดูกล่องหน่อย
นี่กล่อง แข็งใช้ได้แล้วก็ข้างในเป็นรูป ใจเกเร ข้างหลังก็เหมือนกันนี่แค่ตูดแล้วก็เป็นหน้าแดงข้างบนก็เขียนเป็นชื่อ ข้างล่างก็เหมือนกัน ก็มีแค่นี้งั้นแกะเลยดีกว่า ช่วย จืด ร้อย แกะมันออกมาแกะมันออกมา นุ่มนวล เอา เอา ว่ะ อ้าวไม่เป็นไรช่างมาเถอะ ต้องตรงนี้
นี่ข้างๆ
เรียกข้างๆวางความก็ได้วางลงไปเลยนะคิดว่าง่ายดี
เราจะตัดมันนะ หรือว่าแกะ
ตัดไปเลยแหละเพราะเราก็คงไม่ติดกับมันคงไม่ดีหรอก คิดว่านะสุดท้ายเราก็เอาตัวออกมาแล้วก็เก็บกล่องไว้เฉยกล่องมันไม่มีอะไรขนาดนั้นที่ต้องปิด จะขายต่อก็บอกมือสองมันก็ต้องแกะแล้ว
ไม่ขายครับ
บอกเฉยๆว่ามัน นี่ ดึงข้างล่างหน่อย เดี๋ยวดึงให้ เพราะลูกใจเย็นเดี๋ยวมันก็หล่นอันนี้ แล้วไปดึงข้างล่างหน่อย
ทำไมสุญญากาศเนี่ยเพราะมันแน่น ถึงมัน
โอเคได้แหละคือตะกี้ที่บอกให้ใจเย็นเพราะถ้าเราอยู่สูงมันปึ้งลงมาเงี้ยของมันจะกระเด็นอย่างเงี้ยเปล่าอย่างเงี้ยกลัวโอเคมา ข้างบนก็เขียนเป็นเลข7ตัวนี้น่าจะเป็นหมายเลข7นะฮะเรามีตัวก่อนนี้แล้ว หลายเลขมีเลขอะไรบ้างวะเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ เอาหน้าออกไป เฮ้ย มันหยิบทีเดียวออกมาข้างบนอ่ะมันมีสองชั้นอ่ะแต่หยิบออกมาขึ้นได้แต่ชั้นเดียว
ใช่แล้วก่อน
ทำยังไงให้มันออกมา โอ้ ออกแล้วโอเค ไม่ได้ป๊าป๊ามันหลุดลงมาหมดเลย
พอรอ
ของด้านล่างอ่ะมันตะกี้ฝามันเปิดอยู่แล้วของมันหล่นออกมา วางแบบวางตรงเป๊ะ ก็โอเคนี่ปิดกันมาได้พอดีปิด เอาชั้นแรกก่อนเลย ไป โอเคพี่เบาพี่เบามาเลยพี่เบา ไม่รู้ทำไมนะแต่หน้าพี่เดียวเขาว่าพี่เบารอดเข้ามาเลย ออกมาอย่างรวดเร็ว โอเคเอาไปได้เลย โอ้ บางความ โอเค ออกมาแล้ว ฉะนั้นเราเอาง่ายๆเลยดูตัวก่อน เพราะมันมีหลายอย่างที่ใช้ตัวนี้ไงเราก็หยิบตัวมาก่อน โอ้มันต้องแกะป๊าป๊าตัวมันอ่ะเขาติดมาข้างล่างนี้แกะเลยได้ไหม เดี๋ยวข้างล่างนี้
อืม อืม
แกะตรงนี้เลยได้ไหม
อืม
ออกมาแล้ว ออกไป โอ้ ดาว รองเท้าเท่มากเลยหน้าตา ดูไม่สดชื่นเดี๋ยวไปนึงขอส่องก่อนมีอะไรบ้าง โอเคมีกล้าม นี่ เขาทำแบบมีเสียงตาลเป็นรอยๆแล้วแบบ ให้มีความรู้สึกว่าเป็นนี่ขึ้นมาจริงๆไม่ได้แค่ทำให้พื้นผิวมันขึ้นมา แล้วก็มีตรงมีข้างหน้าเขียนว่าอันนี้ชื่อทีมใช่ไหมโชโกคุเนี่ย
อืม
ตรงแขนก็มีเป็นกล้ามแล้วก็มีที่ใส่แขนสีดำๆด้วย เอามาสีแดงด้วยดีกว่า ส่วนทรงผมนี่เขาเรียกอะไรอะที่มีแต่ข้างบนนะข้างหลังก็โล่งเนี่ย หน้าก็แบบหน้าอีไม่รู้หน้าแต่หน้าจะดูแบบเป็นการ์ตูนอะหน้าจะดูไม่เหมือนคน มันจะเป็นแนวการ์ตูนอะคือดูแล้วมันนึกถึงการ์ตูนอะมันไม่นึกถึงคนด้วย ไม่รู้อะส่วนตรงขาก็มีกล้ามขาก้อนข้างหลังเหมือนเดิมแล้วก็มีรองเท้า ถุงเท้านี่เหมือนเป็นผ้าถุงเท้าจริงเลยแต่ว่ามันจะลื่นกว่าหน่อยเดี๋ยวป้าลองจับดูเห็นไหมมันจะเป็นผ้าแบบจับลื่นๆอะ เนี่ยพอบีบเงี้ยลื่นออกมาเลย ส่วนรองเท้านี่จะอะไรไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อมันใส่ติ่งหูด้วยเนี่ยตัวเนี้ยดูจากหัวนี้ก็ได้ อันนี้เป็นหัวยิ้มนะเป็นยิ้มแบบยิ้มค่ะ เจ๋งเลย โอ้ เห็นไหมตัวนี้เป็น หน้ายิ้ม ซึ่งมันมีติ่งหูด้วย ต่อไปก็เป็นมือแก้วอ้าว อันนี้เป็นมือกำแบบกำไม่หมด ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ อ่ะ ถือหน่อย นี่ คือกำแบบI don't know ไม่รู้ ไป ส่วนอันนี้เป็นมือแบบแบ แบบปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ใช่ นี่ แล้วก็มีมือจับบาสซึ่งตรงกลางนี่เป็นที่ใส่แม่เหล็กเหมือนเดิม แล้วก็ใช้แม่เหล็กเป็นลูกบาสแม่เหล็กเหมือนเดิม ดีแล้ว ส่วนอันนี้ มันต้องตั้งยังไงให้แบบมันคือเขาน่าจะตั้งใจให้แบบลูกบอลมาวางข้างบนได้เป็นท่าแบบถือลูกบอลแต่มันจะถือยังไง <laughs> ลูกบอลเนี่ย ก็ต้องมีเทคนิค
ไม่ใช่ตัวนี้มันชอบพูดว่าไปเอาแต้มนึง
อ๋อ
เอาลูกนึง
อ้าวไม่รู้อ่ะส่วนอันนี้เป็นมือแบบนิ้วโป้งเข้าน่าจะประมาณ นี้ไหมหรือยังไงไม่รู้ โอ้ ซึ่งชั้นที่สองก็จะมีเป็นชุดเสื้อผ้า
นั่นแกะมันนั่นแกะออกมาเหมือนเดิม
อ๋อ
นั่นแกะ
อ๋อเหมือนกับตัวเก่าเลยใช่ไหม น่าจะใช่แหละแต่ว่าวิธีการใส่อ๋อมีตรงข้อมือเลยไม่รู้ของขาวด้วย
แล้วแกะก็ได้แล้วแต่
แกะนี่แหละ แกะให้เห็น มี เราก็น่าจะใส่อยู่ข้างหนึ่งสีขาวเนี่ย มีเสื้อแล้วก็เสื้ออ๋อมีเสื้อข้างในด้วยมีเสื้ออีกอันนึง
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้แต่ว่ามีอันนี้มาน่าจะใส่แขนอีกข้าง เนี่ยหน้าตาคล้ายใกล้กัน หน้าตาคล้ายกัน
รองเท้าอ่ะ
ไม่ใช่ มันเหมือนอันนี้เลยถุงเท้ามันมีอยู่แล้วไงไม่ใช่ไม่ใช่นี้ ก็เท่แล้วก็มีเป็นเสื้อผ้านี่ เท่เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเป๊ะ แต่วิธีการใส่ ไม่ เหมือนเดิม โอ้
เอาถุงพลาสติกมา
อันนี้เป็นตัว1:12ตัวนี้ชื่ออะไร
ก็ตัวเดียวกันนะ
อ๋อ ตัวนี้กันเลย ทำไมตัวนี้มันดีกว่าตัวนั้นเยอะเลยตัวนี้น่ารักมากเลยแล้วคือมาฟ้าใส่หน้านี้ด้วย นี่ตัวเดียวกันนะฮะ คือไม่บอกก็ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วมีแต่ทรงผมมันที่เหมือนกันในนี้ ดูสิ ตัวเท่าเนี่ยเขาเรียกอะไรกระเป๋าอะกระเป๋ากางเกง นี่โอ้โหสองตัว
ไอตัวใหญ่นี่เขามีชุดอันนี้ใส่ให้มันด้วยนะต้องซื้อเพิ่ม
หรอมีชุดใส่
มันชุดเดียวกันอันนี้เลย
อ๋อก็ต้องมีอยู่แล้วแหละบ้าเดี๋ยวมันเป็นชุดนักเรียนอย่างเงี้ย เอ้ย เดินเติมเพื่อน อันนี้จะน่าสมจริงกว่าหน่อยอันนี้คือเราไม่รู้จำไม่ได้หน้าปกติเป็นไง ต้องไปย้อนดูเอาแต่อันนี้เป็นหน้าแบบตลก เรากำลังแบบเขาเรียกไงนะ ไม่รู้อะจังหวะ ออกไป ต่อไปก็เป็นตัว อ๋อเป็นฐานปกติเลยทอสันฐาน มี ชื่อ Ryota Miyagi แล้วก็บนก็เป็นรูปหนามบาส ใช่ แล้วก็ลูกบาสเอ้ย แล้วมันติดกัน มันติดกันด้วยอ่ะว้าว นี่ได้แล้ว ได้มาแล้วอ่ะ เฮ้ยมันถือลูกบอลได้ด้วยอ่ะแต่รอบนี้รู้สึก คือมันจับแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมป๊าหรือว่ามันควรจะแบบนิ้วโป้งควรจะเข้าไปพอดี ที่รู้สึกว่ารอบนี้มันดูแปลกๆปกติจำได้ว่ามันจะแบบติดพอดีเป๊ะไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ได้ โอเคน่าจะเป็นอย่างนี้ โอเค นี่ ยืน อันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้
ซากุระงิเรียกว่าพระเอกมันน่าจะเป็นตัวพระเอก
หมายความว่า
โอ้ โห ตัวเนี้ยเตี้ยตอนเนี้ยคือดูตอนนี้นะถ้าเทียบกับตัวอื่นตัวนี้เตี้ยสุดตอนนี้ ตัวนี้เท่าประมาณไหล่ ซากุระงิ ส่วน ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันพอๆกันใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยจะเตี้ยสุดก็อยู่ประมาณแบบครึ่งหนึ่ง คือลงมาเนี่ยถ้าวัดดูอะเพิ่มมาก็ประมาณไหล่อะ ไม่ก็อาจจะสูงกว่านั้นหน่อยประมาณคอมั้ง ส่วนตัวนี้เป็นมันมีหลาย character ตัวนี้ปกติ ตัวนี้แบบมีทรงหลายทรงผมส่วนตัวนี้มีให้หน้ายิ้มกับปกติเลย นี่ โอเค เฮ้ยลืมแก้วฉันคือแฟรงกิน แฟรงกินถ้าเทียบกับตัวนี้ก็เตี้ยใช่ไหมน่าจะสูงกว่าตัวนี้นะ เดาว่า
เอานอนไหมลูกจะได้เห็นง่าย
งั้นก็ต้องเอาตัวสองตัวนี้ออกก่อน
ๆเข้าไป
ของตัวนี้เห็นไหมจริงด้วยตัวนี้ตัวเตี้ยกว่ามันดูตัวเตี้ยกว่านิดหน่อย เนี่ยเห็นไหมประมาณหูเกินหูประมาณคิ้ว นี่ ที่ขนาดผมหนานะ
ลองเอาตัวดูเขาว่ามาเทียบด้วย
โอเค ไปซะ ตัวนี้สูงสุดแล้วนี่ สูงกว่านี่ประมาณนี้อันนี้เท่าไหร่ ก็ประมาณคอประมาณคอใช่ประมาณนี้ตรงนี้คอ
อืม
ส่วนตัวนี้สองตัวนี้พอๆกันเอามาด้วยเหรอ
เท่ากัน ไม่ต้องเท่ากันลูก
โอเค ก็ประมาณนี้ ให้คะแนนก่อนให้คะแนน ให้คะแนนเท่าไหร่ดี คนอะไรคุยกับ Skibidi เนี่ย ให้สัก9แล้วกันรู้สึกว่า หัวมันมีอะไรแปลกๆไปหน่อยบางส่วนอะ เห็นหัวอยากให้มันมีอย่างอื่นอีกแต่ว่าเนื้ออาจจะเป็นตัวอย่างนี้แล้วก็ได้ ก็เลยให้9แล้วกันคิดไม่ออกเลย งั้นก็จบคลิป นี่ อย่าลืมนะเตือนแต่ต้นคลิปแล้ว ใช่ไหม ใช่ด้วย ใช่ไหม ต้องอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจผมหน่อย วันนี้วันเกิดผมด้วย <laughs> ก็ ไปเรื่อยๆหน่อยแล้วก็ ไปจบคลิปบ๊ายบาย